ลูกลุงเพชรกับแม่อ้อมใจ
ในคอกควายลุงติ๊กเลยในคอกบ้านลุงติ๊กควายไทย
ใช่พี่ก็บอกว่าชัดเจนเลย
อันนี้เกิดซื้อในคอกในฟาร์มในบ้านเขาเลยครับ
ชัดเจนเลยทั้งแบบเหล่าของเขาเลยนะคะนี่ตัวนี้แล้วยังไงน้องเบิร์ตถึงแบบไปเอา
ครับ
นี่ตัวนี้มา
ชอบครับผมชอบ
ชื่ออะไรนะคะตัวนี้
โชคดีครับ
โชคดีน้องโชคดี
ผมเคยเห็นลูกเพชรตอนเป็นเด็กเขาก็รูปร่างลักษณะนี้
ค่ะหลังจากเราชมแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ของครอบคุณอานนท์มาแล้วด้านหลังของคุณแม่ก็ถือว่าเป็นอาจจะเก็บเป็นแม่พันธุ์อีกห
รุ่
นึ่งรุ่นใช่ไหมคะน้องเบิร์ตรุ่นด้านหลังของคุณแม่นี่ก็คือนี่นะคะค่อนข้างนี้ก็ยังถือว่าเป็นวัยสาวอยู่ใช่ไหมคะตัวนี้
นครับครับ ไว้เด็กไว้สาวอยู่ครับ
ประมาณกี่ปีคะน้องเบิร์ตตัวนี้
22 เดือนครับวันนี้ครับ
อ๋อเท่ากับว่ายังไม่ครบ2 ปี
ยังครับยังครับ
โอ้นี่นะคะเขาเริ่มความสูงความยาวความใหญ่ของเขาเริ่มได้แล้วนะคะตัวนี้คือสายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนคะน้องเบิร์ตตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็นควายอุทัยเราครับควายอุทัยธานีเราเป็นควายหลานเจ้ารักล้านศักดิ์ครับเจ้าเงินล้านศักดิ์ครับ
เป็นควายเหล่าเลย อ๋อเจ้าเงินล้านสัก
สายเจ้ารักล้านศักดิ์เอาง่าย
ตัวนี้ถืออนาคตพี่มองว่าเขาตัวสูงใหญ่เลยค่ะแข้งขาเขายาวมากเลยค่ะ
สูงใหญ่ ตอนนี้ ข้างหน้าใน145ท้าย148แล้วครับนี่
ช่วงข้างหน้าช่วงไหล่ข้างหน้าเหรอคะ
ความสูงครับความสูง
อ๋อ145ช่วงข้างหลังตรง
145 ท้าย 148แล้วตัวนี้เอาง่ายว่าเต็มควายก็150กว่า
โอ้โห นี่นะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่บล็อกได้อีกหนึ่งตัวเลยสิคะน้องเบิร์ต
ใช่ครับเป็นแม่บล็อก
โอ้ตัวนี้เขาก็สูงยาวใหญ่เลยนะคะเนี่ยตัวนี้
ครับสูง
ดูแค่
ตอนนี้ถ้าเต็มควายก็150กว่าครับ
โอ้เพราะ
เพราะตอนนี้ก็145ท้ายเกือบ150แล้วครับ22 เดือนก็ประมาณนั้น
1 ขวบ 10 เดือนเพราะว่ายังไม่ครบ2 ปีเต็มแต่ความสูงเขาได้100ข้างช่วงข้างหน้าตรงนี้145บั้นท้าย
ครับครับ 145
148หน้าตาของเขาสวยดีเหมือนกันนะคะเนี่ยดูแลที่สำคัญนี่ความชัดเจนของเขามากเลยนี่ดูนี่มีป้องครบทุกอย่างหุยอุ้มมะพร้าวเขาก็ใหญ่มากเลยอะค่ะ
ใช่ครับ
หุยตัวนี้ก็ตัวเมียนะคะเนี่ยตัวนี้
ครับตัวเมีย
ดูแต่ขาเขาสูงมากเลยแข้งขายาวมากเลยอะค่ะ
ครับตัวนี้ใหญ่อ้ยู่150มีอยู่แล้ว
โอ 150
ได้แน่เต็มควาย150กว่าอยู่แล้ว
นี่เรามาด้านข้างของคุณแม่นี่นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นแม่บล็อกอีกหนึ่งตัวเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ชุดนี้เขาฝากผสม
อ๋อ อ
โครงการรับฝากผสม
ย่างที่น้องเบิร์ตเคยบอกพี่ใช่ไหมคะว่า45
ครับ ครับ
วันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ แม่ละ 15,000 บาทชุดนี้ครับค่าเข็นต่างหาก
อ๋อ
นี่มาจากพิษณุโลก
โอ้โหมาไกลเหมือนกันนะคะเนี่ยสองตัวนี้คือเขามาฝาก
ครับ ฝากผสมหมดเลยครับเนี่ยแม่พันธุ์ในนี้ฝากผสมกันหมดเลย
ผสม 45 วัน 15,000 บาทแล้วถ้า
5,000 บาท
เช้ามาเย็นกลับอย่างเงี้ยค่ะน้องเบิร์ต
3,000 บาทครับถ้ามันติดก็เที่ยวหน้าอีกเที่ยวนึงถ้ามันติดก็ให้เที่ยวหน้าอีกเที่ยว
ก็คือจำนวน3 ครั้ง
ครับ3 ครั้ง 3 ครั้ง
3 ครั้งนี้ถ้าหลังจาก3 ครั้งไม่ติดนี่คือเราต้อง
ก็ถือว่าไม่ใช่ที่พ่อควายแล้ว
อ๋อเป็นอาจจะเป็นความ
น่าจะเป็นที่ แม่ควายครับแม่ควาย
บกพร่องอะไรของทางแม่ควาย
ครับครับ
เทพบุตร
เทพบุตร
ผสมทับก็ติดออกมาลูกสวยด้วยอะไรด้วยนะคะ
ได้ลูกมาครับสวยด้วย
อย่างน้องเบิร์ดนี่คือ เช้ามาเย็นกลับก็ได้ 3,000 บาท
ถ้ามาเย็นกลับ 3,000 บาท
3,000 บาทแล้วก็ถ้าอยู่แบบค้างคืนเป็น
ครับ เป็น45 วันเข้าโครงการเลยงั้น 15,000 บาทครับ
45 วัน ใช่ 15,000 บาทนะคะคือจนกว่าจะติดชัดเจน
ติดจนกว่าติดตัวท้องกลับไปให้เลย
โอ้นี่โหพร้อมทุกอย่างเลยนะคะเราไปดูแม่พันธุ์มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเหล่าซุปเปอร์สตาร์วัย
<laughs>
teen กันในคันด้านหลังของคุณแม่นี่ค่ะคือวัย teen คือตัวประมาณ1 ขวบกว่า
ประมาณยังไม่เต็มขวบก็มีครับ
ๆโอ้ไม่ถึงขวบแล้วก็ขวบนิดๆนี่อย่างตัวนี้
ครับ ครับ ตัวนี้ลูกของเจ้าเทพบุตรเลยครับ
โอ้เห็นไหมคะนี่เทพบุตรที่เป็นพ่อพันธุ์ของคอกคุณอานนท์เลยนะคะ
ตัวนี้ ใช่ตัวนี้ขายลงไปใต้ล้อส่งพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
700,000 บาททอนพันเดียวเลยครับตัวนี้
โอ้โหอันนี้คือลูกของเทพบุตรนะคะคือ
เกือบ 700,000
พ่อพันธุ์ของคอก
ข้อความคุณอานนท์ครับข้อผมเอง
ของน้องเบิร์ตเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห นี่นะคะคือการส่งลูกของเขาสูงได้ความสูงแล้วอะ
ความใหญ่
ใหญ่ยาวหนาโห
สูงใหญ่
ท้องดูท้องของเขานี่นะคะ
11 เดือนนะครับ
11 เดือนนี้ไม่ครบ1 ปีเลย
ประมาณ 11 เดือนกว่าๆเลยครับ
โอ้เดี๋ยว
ประมาณนั้นนะครับผมก็กะจำวัน
เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันมั่งนี่ตัวนี้
หลานเงินอุทัยครับ
โห
หลานเจ้าเงิน
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ตัวผู้ ไฮไลท์คือตัวนี้ครับ
นี่ตัวนี้
ตัวนี้ลูก
ลูก
ลุงเพชรกับแม่อ้อมใจ
เพชร นี่นะคะดู
1,000,999 บาท
โห ไม่ธรรมดานะคะนี่ดูนี่ดูกระบาลเขานะคะกระบาลเขา นี่ดูกระบาลเขานะคะลูกลุงเพชรกับแม่อ้อมใจ
ในคอกควายลุงติ๊กเลยในคอกบ้านลุงติ๊กควายไทย
ใช่พี่ก็บอกว่าชัดเจนเลย
อันนี้เกิดซื้อในคอกในฟาร์มในบ้านเขาเลยครับ
เกิดชัดเจนเลยทั้งแบบเหล่าของเขาเลยนะคะนี่ตัวนี้แล้วยังไงน้องเบิร์ตถึงแบบไปเอา
ครับ
นี่ตัวนี้มา
ชอบครับผมชอบ
ชื่ออะไรนะคะตัวนี้
โชคดีครับ
โชคดีน้องโชคดี
ผมเคยเห็นลุงเพชรตอนเป็นเด็กเขาก็รูปร่างลักษณะนี้ตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่าเขาเหลืองมาก
ค่ะ
สีเหลืองมาก หลวมมากสีเหลืองนี่ผมว่าน่าจะมาจากเจ้าทองตีนโตด้วยเพราะแม่เขาคือลูกสาวทองตีนโต้
โอ
พ่อลุงเพชร
นี่นะคะคือแต่เหลือง
ตัวนี้ทั้งเหลืองทั้งหลวมแต่ผมมาเล็งเห็นว่ามันเหมือนทองตีนโต ครับ
ก็ลูกสาวเขาเป็นลูกของทองตินโตเนาะ
แล้วตีนใหญ่ขาใหญ่ ใช่ครับแม่เขาเนี่ยคือลูกทองตีนโต
นี่โอ้โห นี่นะคะ1,000,999 บาทน้องโชคดีนะคะ
โชคดีโชคดี
โชคดีจริงๆนะคะตัวนี้
โชคดีจริงๆโชคดีจริง
อันนี้คือน้องโชคดีอันนี้ กี่ขวบแล้วคะน้องเบิร์ต
ๆยังไม่เต็มขวบดีเลยครับเนี่ยยังไม่ได้น้องเลยมั้งครับเนี่ยแม่เขายังไม่ออกน้องเลยมั้งเนี่ยใกล้จะออกนี่ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย
โอ้ อันนี้ยังไม่เต็มขวบเหรอคะเนี่ย
ประมาณ11 เดือนกว่าๆนี่แหละครับควายครับ
โอ้โหสูงมากเลยอะค่ะน้องเบิร์ต สูงอันนี้เราเอามานี่คือจะมาเป็นพ่อพันธุ์ของ
พ่อพันธุ์ตัวต่อไปของคอกเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ
คือมาอย่างนี้ก็เราก็เนาะลุงเพชรโอ้โหเขาถือ
โอ้ความ
ที่สุดของเมืองไทยแล้วก็
ใช่ความต้องการของคนหลายๆท่านเลยนะคะเหล่าลุงเพชร
ครับ ใช่ลุงเพชร
ใช่เพราะว่าปรับโครงสร้าง
นี่ลูกชายแท้ๆกับแม่ในฝูงเลย
โอ้โหชัดเจน
อย่างนี้บ้านเกิดที่คอกเขาเลยมันผมก็ว่าพันธุกรรมเนาะอย่างน้อยพันธุกรรมเขาต้องเต็มแบบอย่างนั้นมั่งผมเห็นนะโอ้โห
โหแต่พ่อเขาก็ใหญ่มากๆเลยอะค่ะลุงเพชร
ใช่แต่เห็นตั้งแต่เป็นเด็กแล้วรูปเด็กผมก็ยังไม่ถ่ายมาไปขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวดูกัน
อืม
เนี่ยไอเนี่ยมันหลวมเหมือนพ่อมันแต่เหลืองเหมือนตามันเหมือนไอ้ทอง
อ่า อืม
หลวมเหลืองแล้วก็ทรงดี ตีนใหญ่ขาใหญ่หูใหญ่เขาใหญ่หัวใหญ่
โหตีนใหญ่จริงๆเท้าใหญ่จริงๆค่ะ นี่นะคะเท้าใหญ่นี่ดูช่วงเท้าของเขาดูเล็บเท้าของเขานะ
กินเก่งมากครับไม่น่าเชื่อเนี่ยในบรรดาเนี่ยนะนี่กินเก่งสุดแต่ไม่เห็นอ้วนเลยเนี่ย
กับบาช่วงตรงแยกของเขาจะใหญ่มากเป็นกรรมพันธุ์ของเขาเลยเนาะนี่ เขานิ่งมากเลยปกติ
เชื่อง
เชื่องนิ่งมากเลยอ่ะไม่
เป็นควายตระกูลอะไรของเขาเนี่ยเขาถึงได้ล่ำลือควายดีนะ
มันอยู่กับเบิร์ดนี่ยังไม่ถึงเดือนอีกเหรอคะตัวนี้
ยังไม่ถึงเดือนแล้วครับพี่ประมาณนี้นะครับยังไม่ถึงเดือนดี
โอ้โหแต่ ทำไมเขานิ่งมากเลยอ่ะ
เชื่องนิสัยดี
เชื่องมากแล้วคือยังไม่ครบ1 ปีแต่ตัวเขาสูงใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะคะมาแล้วคนตัวขี้อิจฉา
สูงใหญ่ใช่ ตัวกวน
<laughs> อันนี้คือเป็นลูกของหลานเงินอุทัยอู้กี่ปีแล้วคะเนี่ยกี่เดือนนะคะ
เป็นหลานได้เงินครับ ประมาณปีนึงครับปีเดือนนึง
อุ้ยมันก็พอๆกับ
ก็พอกัน
โชคดี อุ้ย
ครับ
แต่โครงสร้างคนละสไตล์เหมือนกันนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเวลาโตไปแล้วไอ้นู่นน่าจะเหนือกว่านะครับ
ใช่ค่ะโหดูนิ่งนิ่งกันคนละสไตล์เลยอันนี้ลำตัวของเขาหลังช่วงหลังของเขาเนาะ
นี่ ใช่
นี่ลำตัวของเขาตัวนี้ได้มาแพงไหมคะตัวนี้
ครับ ตัวนี้ไม่แพงครับขายให้น้องมาเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยน้องชายคนที่เลี้ยงเนี่ยครับ
ตัวนี้ก็สวยนะคะนี่ดูเขาโชว์มากเลยอ่ะดูดิดูสิดกหางด้วยอะไรด้วย
ครับ
อ๋ออย่างนี้ขายให้พี่น้อง
ก็ให้น้องชายมันเลี้ยงเองไปเข็นมาเองเลี้ยงเอง
เลี้ยง <laughs> โอ้เขียนเองเลี้ยงเองเลยใช่ไหมไอ้ฝั่งทางเงินอุทัยเขาก็ตัวใหญ่นะ
ยายเขาก็ให้ลูกเก่งนะนี่ก็มีเชื้ออยู่
ใหญ่ให้ลูก เชื้อดีนะคะนี่เรามาดูฝั่งนี้กันมา
ควายดี นี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นหลานเจ้าโชคกำนันโป๊ตพ่อเป็นลูกเจ้าโชคกำนันโป๊ตกับแม่เบอร์ดีๆของน้องพักพวกกัน ครับ
โหดูตัวนี้เนี่ยคุณแม่จับมาได้แหละแต่ตัวนี้เขาไม่ค่อยให้แม่จับเลยนะคะเนี่ยตัว่นี้
สวยเหลือง ใช ตัวเหลือง
โหตัวนู้นได้มาแพงไหมน้องเบิร์ต
200,000 กว่าบาทครับ
200,000 กว่าบาทโหเห็นกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ครับ ตัวนั้นก็ประมาณสัก
1 ปี
ยังไม่โอ้ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงเหรอคะ
มัน10 เดือน 10 เดือน10
โอ้โห
เดือน 11 เดือนนี่ครับ
เท่ากับว่าซุปเปอร์สตาร์เวทีนี่คือช่วงประมาณยังไม่ถึง1 ปีหรือว่าปีนิดๆปี1 เดือนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่เลยครับพี่ครับ
โอ้อย่างตัวนี้ค่ะตัวที่สิ
ตัวนี้ลูกมังกรหยก ตัวนี้ลูกมังกรหยกมังกรหยกของท่านนายกบัตรนะครับตัวนี้ขายไปแล้วลงใต้ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อไปพร้อมกับน้อง
นั่นแหละครับน้องตัวน้องพิมพลินนั่นนะครับลูกของเทพบุตรนะครับ
อ๋อไปไหนแล้วไปไหนละนอนอยู่นอนอยู่อ๋อพรุ่งนี้เขาจะไปด้วยกันแล้วนะคะเนี่ย
ตัวนี้ปะตัวนอนปะ ตัวนอนเนี่ยครับ ครับตัวนี้ขายไป 300,000 กว่าบาท
อุ้ยตัวนี้ก็ดีนะคะเนี่ย
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย
ดีดีตัวยังเด็กอยู่เลย
ใช่กี่ขวบแล้วคะเนี่ย
8 เดือน8 เดือน 9 เดือนประมาณ8
อ๋อ 8 เดือน
เดือนกว่าครับ8 เดือนกว่า
โอ้พี่เห็นเนี่ยพี่ชอบตัวนี้เลยอ่ะท้องเขาอ่างมากเลยอะค่ะ
8 เดือนครึ่ง ใช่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 เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปได้ขนาดไหนแต่เรามองว่า
เฮ้ยแต่พี่ชอบตัวนั้นเลยนะชอบ
ใช่ใช่หน้าตาก็สวยอะไรก็สวย
ชื่อ ชื่ออะไรนะคะตัวนี้
ตัวนั้นเป็นรูปมังกรหยกยังไม่ท่านตั้งชื่ออะไรนะเขาซื้อไปแล้วครับแต่ว่าตั้งชื่อผมจำไม่ได้
อืมแล้วตัวนี้นะคะน้องเบิร์ต
ตัวนี้เป็นควายลูกเราลูกกออุทัยเราอย่างเงี้ยครับ
อืม
ควายลูกเราลูกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นคอกควายเหล่าพื้นบ้านใช่ไหมคะน้องอืม
เราพื้นบ้านเราก็เราอุทัยเรานี่แหละครับเป็นควายลูกเราแต่ไม่ใช่พ่อดังแม่ดังแค่นั้นเอง
อืม แต่ตัวเขาก็ไม่ขี้เหร่เลยนะ
ไม่ขี้เหร่เลยไม่ธรรมดา
ตัวเขาไม่ขี้เหร่เลยนะคะเนี่ย
ดีสักกว่าควายที่รับฝากบางตัวเองนะ
อ่า
บางตัวยังเป็นควายพื้นบ้านเอ้ยเป็นควายอีสานนั่นน่ะเป็นควาย
อืม โชคดีโชคดีอะไรลูกแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันเหรอครับตัวนี้ก็เป็นควายเหล่า
ทางอีสานโชคดี ตัวไม่ตัวนี้มันลูกหลานเจ้าโชคกำนันโป๊ต พ่อเป็นลูกเจ้าโชคกำนันโป๊ตครับตัวนั้น
อ๋อ โอ้โหก็คือโอ้โห
พ่อ ประมาณตันสองตันนั้นมั้งเนี่ยอ้วนพ่อตัวเบ้อเร่อเลย
แต่นี้เขาก็อ้วนนะคะเนี่ย
ครับ
ความหนาของเขาแบบ
แม่ก็ใหญ่ตัวนี้เนี่ยเขาดูว่าโตที่หลังครับควายพวกนี้ผมดู
นี่ยังไม่ถึงปีประมาณกี่เดือนคะเนี่ย
ประมาณ10 เดือนครึ่งประมาณนี้ครับ 10 เดือนครึ่ง11
10 เดือนครึ่งโอ้โห
เดือน 10 เดือนครึ่งประมาณ
วัยทีนทั้งนั้นเลยนะคะคือไล่เลี่ยกันหมดเลยแล้วตัวถัดไปอะคะน้องเบิร์ตตัวนู้น
ครับ ตัวก็ลูกควายเนี่ยครับแม่มันตัวนี้ครับ แม่มันตัวไหน ตัวนั้นแหละมั้งครับเนี่ย
อ๋อคือพี่เขามาฝากผสมฝากทับอะไรเงี้ยเหรอคะ
ตัวนี้ใช่ใช่ครับใช่ครับที่มาฝากทรัพย์สมแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้เหยียบกันแล้วลูกโหตัวนี้พี่ก็ชอบนะตัวเนี้ย ความหนาของเขาใช่
ใช่ใช่ตัวนี้สวยเหลืองทองดีครับ
คือได้เหล่าทางพันธุกรรมที่ดีมันก็ส่งผลให้นี่นะคะทายาทของเขาดีตามไปด้วยพี่มองว่าอย่างนี้นะคะอย่างที่น้องเบิร์ตบอกอย่างตัวนี้น้องโชคดี
ใช่ ครับ ครับ
นี่ก็คือเป็นลูกของลุงเพชรกับแม่อ้อมใจ
ลุงเพชรอ้อมใจ
อ้อมใจนี่ก็คือ
เป็นลูกทองดีโต ลูกทองดีโตกับแม่ถุงทรัพย์อีก
ก็หน้าตาเขาก็สวยนะน้องพี่น้องอ้อมใจอ่ะ
สวยใหญ่โอ้โหใหญ่นะครับจริงๆแล้วไป่แต่มันแบบอยู่ในฝูงควายยักษ์
ใช่พี ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบแต่อ้อมใจคือหน้าตาเขาสวยเลยสวยที่คุณแม่พูดได้เพราะคุณแม่ไปถ่ายมาแล้วเหมือนกันคือ
โอ้โห สวย ครับครับ
ได้เห็นทางแม่ของเขาแล้วก็ทางพ่อของเขาอะไรอย่างนี้ชัดเจนเลยนะคะนี่
ใช่ อ้อมใจใจออกยาวๆหนาๆยาวๆ
ใช่ แต่หน้าตาเขาสวยนะ
แต่กระสูง 150กว่าๆอยู่แล้วล่ะควายงั้นนะ
หน้าตาอุ้ยเหยียบหากันลูก
โอ้ยเหยียบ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 
หน้าตาเขาเก๋
ครับสวยสวยอ้อมใจสวย
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยสวยหน้าตาเขาสวยเลยล่ะ
ตอนแรกคอกผมยังไม่เสร็จไงไอ้เทปปูนนะครับ
ค่ะ
ก็เลยมาฝากน้องเลี้ยงแต่เขาคงให้เลี้ยงยาวๆเลยมันอยากเลี้ยง
อืม
เขาอยากเลี้ยงตัวผู้
โอ้ถ้าเขามีอยากเลี้ยงอย่างนี้ก็ปล่อยเต็มที่เลยเขาจะได้
<laughs> โน่นแปลงหญ้า
เห็นไหม
แปลงหญ้าน้องบุ๊บบับเลย
แล้วอย่างเงี้ยน้องเบิร์ดนี่ถือว่ามีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายค่อนข้างที่ประสบผลสำเร็จเงี้ยพี่อยากให้น้องเบิร์ดแนะนำกับคนรุ่นน้องๆรุ่นต่อไปที่กำลังจะเริ่มเข้าสู่วงการควายในการที่จะเลี้ยงควายยังไงบ้างคะน้องเบิร์ด
ครับ ครับก็หนึ่งเลยอันดับแรกต้องศึกษาก่อนเลยครับนะ
ค่ะ
ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนเลยก่อนจะควักเงินจ่ายเข้าไปนะครับให้รู้จริงรู้ลึกว่าควายอย่างเงี้ยสายพันธุ์นี้มันเป็นรูปร่างอย่างนี้จริงให้เหมือนให้จริงให้แท้จริงว่าตรงรูปร่างนี้มันจะโตมาได้จริงๆอย่างเงี้ยครับขอให้มีความรู้ซะก่อนแล้วค่อยควักเงินจ่ายเขาดีกว่าอันนี้ผมขอแนะนำแค่นี้เลยเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องรู้ซะก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินเขา
อือฮึ อืม อืม
บางคนซื้อกันเราสงสารเลยอะ
อืม ค่ะ
เห็นซื้อแบบซื้อของไม่จริงไว้ไง
คือให้แบบว่าศึกษา
ศึกษาให้รู้ก่อนครับ
ให้รู้ก่อนว่าทางพันธุกรรมเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ อะไรยังไงที่มันจะโตจริงที่จะมีคนอยากได้ต่อจากเราไปเนี่ย
อืมและที่สำคัญคือเราต้องมองใจเราเองว่าเราชอบสายพันธุ์ทางด้านพันธุกรรมแบบไหนด้วย
ใช่ แบบไหนแบบไหน
อาจจะเน้นโครงสร้างแล้วก็ไปอีกแบบหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งจะเน้น่
ใช่ ใช
ความสูงใหญ่ยาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าจะเน้นการจ่ายลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์หลากหลายมากๆนะคะ
เออ เออใช่ใช่ ใช่ใช่ให้เลือกเอาให้เลือกเอาว่า
ก็ ใช่ก็อย่างที่น้องเบิร์ตบอกนะคะคือให้พยายามศึกษาด้วยตัวของเราเองเพื่อป้องกันความชัวร์ก็มาดูเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ศึก ใช่วิ่งไปดูเองศึกษาเอง
ด้านนอกนี่คือเป็นควายที่เขามาผสมรอผสม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทับจริงใช่ไหมคะน้องเบิร์ต
เราทับจริงทั้งนั้นเลยเราทับจริงหมดเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้ผมขายไป116,000 บาทยังไม่ถึงปีนะครับผมทับไอ้หมูบ้านสวนไอ้หมูก็มนพันฟาร์มไม่เลี้ยงเชียงใหม่ไปนะ
อ่า
ตอนแรกผมบอกว่าถ้าออกลูกเป็นตัวเมียผมขอซื้อเท่าทุนเลยนะยกแม่ให้เลย116,000
อ่า ค่ะ
นี่เขาเรียกผม400,000นะครับเพิ่งได้ไม่กี่วันหนึ่งเนี่ย
โอ
ยังไม่ได้เดือนเลยมั้งเนี่ยเขาเรียกผมเจ้าของเรียกผม 400,000จากที่ผมขายแม่ตัวนี้ไปไง
้ โอ้ อ๋อขายให้
ขายแม่ตัวนี้ไปท้องทับไปให้แล้วก็ตรวจท้องไปให้แล้วขายเข้าไปไง
อ๋อตอนนี้เขาจะขอขายถ้าเบิร์ตจะเอา
ลูกตัวเดียว
400,000
400,000
เราขายแม่เขาไปเท่าไหร่
116,000 บาท
<laughs> นี่นะคะช่างเห็นความราคาแตกต่างกันนะคะคือเราเนี่ยแม่แล้วสายพันธุ์ที่ดีของเขาคือลูกออกมาเห็นไหมใช่
ครับไปต่อได้ มีคนอยากได้
ขนาดลูกของเขายังไม่กี่เดือนนะคะก็ราคา400,000แล้ว
ยังไม่เต็มเดือนดีเลยครับ
ใช่เพราะว่าทางด้านพันธุกรรมอย่างที่น้องเบิร์ตบอกสายพันธุ์ที่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ส่งลูกดีราคาก็ดีแล้วก็ไม่มีการตันด้วยไม่มีการล้นตลาดอย่างนี้
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ความแตกต่างชัดเจนมากเลยอ่ะ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนซื้อของดีไปเลี้ยงเนี่ยมัน ก็ได้คุ้มค่านะครับแต่ถ้าซื้อของแบบไม่ดีโดนเขาหลอกไปเงี้ยแบบมันก็จะไม่ค่อยคุ้ม
อืม
หมายถึงว่าเราก็จะเลี้ยงนานเหมือนกันนะมันถามว่าขาดทุนไหมเลี้ยงควายไม่ค่อยขาดทุนหรอกครับแต่ก็ถ้าซื้อแบบนั้นไปก็จะเลี้ยงนานหน่อย
แล้วอย่างคนแบบทุนทรัพย์ไม่เยอะพออย่างเงี้ยน้องเบิร์ตแนะนำยังไงบ้างคะ
ขอซื้อเป็นลูกควายลูกเหล่าๆไปดีกว่าครับควายลูกเหล่าควายลูกเหล่าหมายถึงว่า
อ๋อ คือเหล่าดั้งเดิม
ควายเหล่าๆอุทัยธานีอย่างเงี้ยไม่ต้องพ่อดังแม่ดังหรอกครับแล้วเราก็ไปใส่พ่อดังๆเอาผสมเทียมกันการผสมเทียมก็ได้หรือเห็นไปทับจริงกับควายดังๆก็ได้พวกนี้ก็จะพวกนี้เขาจะให้ลูกกระโดดได้นะครับ
อ
หมายถึงว่าแต่ถ้าเป็นควายแบบควายเนื้อเลยเนี่ยมันก็จะให้ลูกไม่ไปไงแล้วให้ทับพ่ออะไรมันก็ไม่ค่อยไปไง
ืม ค่ะ อืม
ครับแต่ถ้าเป็นควายพวกมีเชื้อมีสายมีตระกูลเป็นควายเหล่าๆลูกเหล่าควายเก่าๆเนี่ย
เหล่าดีๆเหล่า
เหล่าดีๆบ้านดีๆบ้านควายเก่าๆของอุทัยธานีเราเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างควายบ้านไหนบ้านเก่าๆเลี้ยงควายเก่าๆครับที่ไปซื้อควายตลาดอะไรมาเลี้ยงควายเนื้อมาเลี้ยงเนี้ยนะ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ก็จะให้ลูกแบบโดดได้อะไรได้ครับ
อ๋อนี่ด้านหลังของคุณแม่นี่ก็คือมีการแบ่งปันไปบ้างแล้ว
แบ่งปันไปบ้างแล้วครับ
นี่นะคะหรือว่าท่านใดนะคะอยากจะมาชมคอกควายของน้องเบิร์ดนะคะนี่เรามาได้เลยแล้วก็น้องเบิร์ดพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับสมาชิกที่สนใจในการเลี้ยงควายหรือว่าอยากจะไปหาแม่พันธุ์แล้วก็พ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยอยาก
ได้เลยครับ ได้ครับ ครับ
มาผสมทับจริงน้องเบิร์ดก็เปิดรับทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
รับทับรับ
หรือว่าจะติดต่อ
ผสม
ขอน้ำเชื้อ
ซื้อน้ำเชื้อเราได้มีพ่อพันธุ์ดังๆ
ซื้อน้ำเชื้อจากน้องเบิร์ด
ทั่วทุกตัวครับ
อ๋อน้องเบิร์ดพร้อมจำหน่ายหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับมีทุกตัวเลยในเมืองไทย
เท่ากับว่ามาคอกคุณอานนท์นี่คือพร้อมทุกอย่างมีพร้อมทุกอย่างน้องเบิร์ดจัดให้ทุกอย่างได้นะคะ
ครับ <laughs>
ทั้ง พ่อพันธุ์น้ำเชื้อของพ่อพันธุ์แล้วก็
วิ่งรับส่งซื้อขายควาย
วิ่งรับส่งซื้อขายอะไรอย่างนี้ทุกอย่างนะคะครอบคลุมหมดทุกอย่างหรือว่ามาดูควายของน้องเบิร์ดได้เลยด้านหลังของคุณแม่นี่นะคะ
ครับ
คุณแม่และน้องเต๋อต้องขอขอบคุณน้องเบิร์ดมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และหากท่านใดนะคะสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมคอกควายคุณอานนท์นะคะติดต่อได้ที่ไหนคะน้องเบิร์ด
คอกควายคุณอานนท์ Facebook เบิร์ดชัยนาทภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ 0889053449 ครับ
ค่ะนี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่พี่เต๋อน้องแป้งแล้วก็น้องเบิร์ดขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ